เป๊ก สัณชัยเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะหลังอิงอิงแฉว่าโดนซ้อมเย็บไป สิบสี่ เข็ม จากกรณีที่ทางด้านของอิงอิง สาวคู่กรณีนางเอกสาวธัญญาธัญเรศเองตระกูลเด็กในปกครองของสามีเป๊ก สัณชัย ที่มีกระแสดราม่าว่าเด็กอยู่ไม่เป็นทำให้สาวธัญญาต้องออกมาฟาดแรงค่ะ ล่าสุดทางด้านสาวอิงอิงก็ออกมาอ้างว่าเจ้าตัวโดนซ้อมจนเย็บถึง สิบสี่ เข็ม ซึ่งเมื่อมีคนเข้าไปถามว่าใครเป็นคนซ้อมสาวอิงอิงก็ตอบกลับว่าคุณปออีกทั้งยังบอกอีกว่าตนนั้นดีใจที่มีข่าวเช้าหลุดออกมา เพราะว่าทำให้ตนออกมาอยู่ณจุดข้างนอกได้ เพราะก่อนหน้านี้พยายามจะตีตัวออกห่างแล้ว แต่ทางด้านคุณเป๊กไม่ให้ออกมา พอจะออกมาก็โดนซ้อม ทางด้านชาวเน็ตเองยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ ทางด้านสาวอิงเนื่องจากว่าไม่มีมูลใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งยังบอกอีกว่าหากเป็นเรื่องจริงก็นำใบรับรองแพทย์หรือใบเสร็จที่ไปหาเอามาโชว์ด้วย ล่าสุดทางด้านเป๊ก สัณชัยออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวอย่างน้องลียากลางอินสตาแกรมเลยละค่ะ พร้อมระบุข้อความว่าเธอคือใคร หน้าเหมือนเราจัง เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเจอกระแสดราม่าขนาดไหนทางด้านเป๊ก สัณชัยเอง ก็ยังคงลอยตัวอยู่เหนือดราม่าเสมอเลยละค่ะ